นั่งลงดีๆนั่งทะมัดทะแม่นั่งตะหมอบตอบขาขั้นบ่สั่นบ่ให้กิน มามานั่งน้ำแม่นี่มาลูกละ อาหารแมวนี่ นั่งลงสักวันมาสัตว์ก็จะแม่นบอกว่าฟังนั่งลง sit down หนูบอกจัก sit down sit down ซัดซัวตัวไอเซ่ตัว นั่งลงดีๆบ่นั่งบ่ให้กินเด้ กินบ่นี่กินบ่อู้แซ่บแท้เด้นี่หวานเย็นแมว <laughs> ให้กินหวานเย็นแมว ควายละรุ่นน้ำพี่สาวตุ่มรุ่นอีหยังอีกเดียวนี่ รุ่นอีหยังรุ่นน้ำ <laughs> เอานางล่องอวยหนาไปทางคุณให้เพิ่นกินน้ำ <laughs> ให้เพิ่นกินน้ำมาสั่นให้เพิ่นเห็นน้ำใบหนูกินอะไรกินหวานเย็นแมวถอยหลังไปอีกเพิ่นบ่เห็นนี่เออ กินหวานเย็นแมวพี่น้อง เอาขนมรอเธอไว้บ่สั่นเธอสิมีแต่ห้องอยากไล่หนหวย เอาดูดกินฮะนี่กินหวานเย็นแมว หวานเย็นทำจากป่าเนาะไว้หนาไปหาเพิ่นผุนพี่น้องผุนเบิ่ง อันนี้คือน้องซิดนีย์เด้อพี่น้อง เธอซื้อว่าซิดนีย์เอาซื้อเก่าตามแม่เก่าเธอ เปลี่ยนแต่นามสกุลมาเป็นนามสกุลสาวตุ้มนี่ล่ะ มีคนถามสาวตุ้มว่าเก็บได้อีหลีติเอาก็เก็บได้อีหลีแล้วเนาะเก็บได้อยู่ถังขยะก็จะเอาไปถิ่ม เขาจะเอาไปถิ่มเขาจะเอาบ่อยากเลี้ยงมันแต่ว่ามันอายุแปดปีแล้วล่ะเป็นแมว เป็นแมวมีอายุแน่แล้วล่ะบ่เล่นบ่หัวปานใดแต่ว่าเธอก็ห้องย่ำขึ้นก็นอนน้ำสาวตุ่ม ลูกสาวสาวตุ่มไปเก็บมาได้ นั่นนั่น ใหญ่สิ่งขากางเกง ซ้ำละ <laughs> รุ่นก็เสือขากางเกงโอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกนะคะอาซาเลยค่ะบ่สันโอ้ยนางสงะ นางสงะเป็น เป็นเป็นจุดขายสาวตุ่มตัว โอ้ยใส่สุดร้อยน้ำแห่งนางสงะเด้ บ่ได้สนไรหยังสิแพมเด้ โอ้ยอวยหนาไปหาเพิ่นพี่น้องกูนะนางอาซาเลยว่าซั่นเออนางสงะเมื่อวานนี่ก็นางสงะใส่แมว นางจังสิล่ะใส่แมว โอ้ยว่าซั่น ถามแมวอยู่ว่าอีหลาได้กินหอยขัวมันตายอยู่บ่ว่าซั่นแมวบ่ปาก <laughs> เออ <laughs> แมวบ่ปาก บ่ได้กินดอกข้าน้ำหอมให้เธออยู่หอยขัวโอ้ยเป็ดปาดออกมาเอานี่นี่เรียกตัวนี้สักก่อน บีบแห้งโพดมันเลยตะลวดออกมาบักหลายนึง อะไรอวยหน้า อวยหน้าก็หันหน้ามาล่ะ ถ้าแม่นว่าเด้อนางอวยหน้ามาทางพี่ให้อ้ายเบิ่งแน่น่ะเอา เลียอยู่นี่มือนี่สักก่อนเอาเลีย เพราะว่ามันเป็ดใส่มือเนาะ เลียลูกเลีย เอา กินบ่ไผสิกินน้ำซิดนี่ ซิดนีย์มักเถอะเด้นี่ กินไปก็เศร้าจอดฟังได้ว่าแม่ว่าหยังว่าสันเธอว่านี่พูดอะไรสิแม่ว่าสันเธอว่า Qu'est-ce que tu les racontes maman? Moi je comprends rien du tout. อ่ะเธอเธอว่า เธอว่าเธอบอกเข้าใจมันโอ้ยนอว่าสันอวยภาษาสวิตเซอร์แลนด์เออ มันแลแห้งล่างบอ <laughs> เอ้ยเลิกงานมาแล้วนี่ อาบน้ำเศร้ามีแห้งล่างสามสิบกีบแล้วนี่ก็เปิดขวดแล้ว เปิดออกดังบกหกพันกับสีแตงแล้วมืออื่นพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้หยุดเซามีแห้งหนึ่งวัน มาแรกเลยกับสีดื่มนี่แหละ ของมากเนาะนะคะ ภาษาฝรั่งเศสตัว Tourner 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 le visage แปลว่าอวยหน้ามา ภาษาอีสานก็อวยมา วันพริกมาแม่อีหนูพริกมานะไม่ใช่พริกอยู่ในครัวพริกมาสิกัง <laughs> อิว แซ่บบ่ลูกหล่ะ แมวเมื่อคืนนี่ฝนตกฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องคนกับแมวย่าน เมื่อนี้ทำนะทำหน้าที่แทนหัวหน้าอีกบ่ครับบ่หัวหน้าอยู่ แต่ว่าเจ้าของโรงแรมก็มาคือเก่า แต่ว่ามาเพิ่นก็บ่มาสไตล์แบบว่าคันคันหัวหน้าบ่อยู่ เพิ่นจังมาสไตล์แบบว่ามาแนวเว้าแนวนั้นแนวนี้นะคันหัวหน้าแท้ๆอยู่ก็บ่มีแนวสิมาเว้าดอกพูดถึงว่าพ่อเฒ่าห่า บักแตงโพนะ <laughs> เธอก็มาเธอก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ก็แก๊กๆแต่ว่าเธอก็บ่ได้เข้ามาเว้านะแต่ว่าคันหัวหน้าบ่อยู่เธอก็สิมาทำท่า เว้านั่นเว้านี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สงสัยสิอ่านกินสาวตุ้ม